อีหนังแย่ที่หยุดพูดอยู่นี่เลยนะ
มาลอง
มันจะพูดอะไร
มาลองครับ
อะไร
มาลองไม่มีสิทธิ์ใช้ความรุนแรงคนในบ้านนะครับ
ทำไม
มาลองไร้กาจกว่าที่ผมคิดเยอะเลยนะฮะ ชีวิตคนทั้งคนมาลองมาใช้เป็นเครื่องมือทำเหมือนเขาเป็นเศษดินไม่มีค่าไม่มีความหมายได้ไงครับ
ก็มันเป็นเศษดินไม่มีค่าไม่มีความหมายไง อีกคนชั้นต่ำอย่างนั้นอะจะให้ค่าอะไรมัน
ต้องขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ ที่ร่วมกันไขคดีนี้ แหมตอนแรกอะ ฉันนึกว่าฉันจะต้องออกแรงมากกว่านี้ซะอีก ที่ไหนได้กลับมีคนมาร่วมด้วยช่วยกันตั้งเยอะแยะ นี่สงสัย คงไปทำบาปกับคนอื่นไว้เยอะสินะถึงได้มีคนมาจองกฐินเยอะขนาดนี้ฮะ
เรยา พอได้แล้วนะ
จะพอได้ยังไง ฉันไม่พอหรอก คุณรู้ไหมฉันต้องทนทรมานนานแค่ไหนอะที่คิดว่าตัวเองเป็นสาเหตุที่ทำให้แม่ตัวเองต้องตายอะ พอฉันได้เจอฆาตกรตัวจริง คุณคิดว่าฉันจะหยุดเหรอ ฉันไม่หยุดหรอก จนกว่าอีฆาตกรเนี่ยมันจะได้รับกรรมอย่างสาสม นี่ ฉันจะทำยังไงกับแกดีนะ อีฆาตกร
ฆาตกร
อย่านะครับ
ฆาตกร
อย่านะครับ
ฆาตกร
ปล่อยนะครับ
หยุดนะ นางเอก แกมาช่วยฉันสิ แกมาช่วยฉัน พวกแกมองฉันแบบนี้ไม่ได้นะ ฉันเป็นคุณนายที่สองของบ้านหลังนี้ ช่วยฉันสิช่วยฉัน
เลิกอ้างยศถาบรรดาศักดิ์สักทีเถอะค่ะ ของแบบนั้นไม่มีประโยชน์อีกแล้ว คุณก่อกรรมทำเข็ญไว้ตั้งเท่าไหร่ สร้างเรื่องชั่วช้าสามานเอาไว้ก็ตั้งเยอะ ยังจะหวังให้ใครเคารพนับถืออีกเหรอคะ สิ่งเดียวที่คุณทำได้ตอนนี้ คือก้มหน้าสำนึกผิด แล้วก็รอให้นรกมาพิพากษาเท่านั้นแหละค่ะ
อีน้องของแก้ว แกปากดีนะวะ แกรู้ไหม แกพูดจาแบบนี้ได้ยังไง แกพูดเหมือนคนที่ไม่ใช่คนในครอบครัวนี้ แกก็รู้จักครอบครัวนี้ดีไม่ใช่เหรอฮะ ว่าครอบครัวเนี่ย มันสกปรกโสมมขนาดไหน นี่ แกบอกว่า แกสติกลับมาแล้วไม่ใช่เหรอ แกจำได้แล้วไม่ใช่เหรอ จำได้ก็พูดสิพูดออกมาเลยพูดพูดเล่าให้พวกมันฟังให้หมดเลยนะว่าพ่อแม่ของมันครอบครัวของมันเลวอัปรีขนาดไหน เล่าสิ แกรู้ไหม สิ่งที่ฉันทำเนี่ย ถ้าจะบอกว่าเลวเนี่ย มันก็เลวไม่ได้เศษเสี้ยว กับที่คนในตระกูลนี่มันทำหรอก เลวแค่นิดเดียวนิดเดียวแค่เศษเสี้ยวนิดเดียวเท่านั้นเองฉันไม่ได้เลวได้ยินไหมว่าฉันไม่ได้เลว
ไม่ครับ ไม่ครับ
คิด
อย่านะเลยยา คุณก็รู้ว่าคุณไม่มีสิทธิ์
พาตีน้อยลงมาทำไม
ขอโทษค่ะ พอดีคุณหนูแกร้องหาคุณแม่ หนูไม่รู้ว่ามีแขกค่ะ
ไม่เป็นไรช่างเถอะ คุณใหญ่คะ พาตีน้อยขึ้นข้างบนกันเถอะค่ะ
เรยา พอได้แล้วนะ แค่นี้เรื่องมันก็วุ่นวายมากพอแล้ว คุณกลับไปก่อนนะผมขอร้อง อย่าให้เรื่องมันยุ่งยากมากไปกว่านี้เลย
ได้ วันนี้ฉันกลับก่อน แต่จำไว้นะ วันข้างหน้า ฉันจะกลับมา แล้วก็พาเขากลับไปด้วยความยินยอมพร้อมใจของเขาเอง
เรยา เด็กคนนั้นเป็นลูกของเธอเหรอ
ใช่
แล้วทำไมเขาถึงมาอยู่ที่นี่
ยังไม่มีคนเล่าให้คุณฟังอีกเหรอคะ ใช่ค่ะ มันเป็นความโง่ของฟ้าเอง ฟ้าเป็นคนทำพลาดเอง แต่ไม่ต้องห่วงนะคะ วันหนึ่ง ฟ้าจะเอาเขากลับคืน คุณคำแก้วคะ ที่เหยียนหลิงพูดเนี่ย เขาหมายความว่ายังไงคะ ที่เขาบอกว่า คุณก็รู้ ว่าคนที่เนี่ยทำเรื่องชั่วช้าเลวทรามอะไรไว้บ้าง
ไม่มีอะไรหรอกฟ้า คนพาลเขาก็พูดไปเรื่อยน่ะ เธออย่าใส่ใจเลย ฉันขอตัวก่อนนะ
มันต้องมีอะไรแน่ๆ เรื่องนี้ ฉันต้องรู้ให้ได้
ฉันเป็นถึงลูกสาวท่านทูตสิงคโปร์ พวกแก ไม่มีวันเทียบฉันได้ อีพวกขี้ครอบ แกคิดจะมาตีเสมอฉันเหรอ โถ่เฮ้ย
บ้านช่องไม่ยอมกลับนั่งดื่มอยู่คนเดียว ทำหน้าเหมือนแบกโลกไว้ทั้งใบ มีอะไรหรือเปล่าจ๊ะ
ไม่มีอะไรหรอกค่ะ ก็แค่คิดนู่นคิดนี่ไปเรื่อยเปื่อยเนี่ย
จะคิดอะไรก็รีบๆคิดนะ เดี๋ยวจะไม่มีเวลาคิดเรื่องอื่นละ
ทำไมเหรอคะ
อ้าว ก็วันเสาร์หน้าเรากำลังมีงานใหญ่ไง ที่มูลนิธิของเราจะทำร่วมกับสมาคมเพื่อนหญิงพลังหญิง งานเนี้ยฉันจะดันให้เธอออกหน้าด้วยนะ คงได้ดังใหญ่เลยล่ะ แต่ก็ติดอยู่แค่เรื่องเดียว
เรื่องอะไรเหรอคะคุณทอง
ก็ประธานสมาคมชื่อว่า คุณนงเยาว์อัครวรกุล คุณบ้างไหม
อ๋อ คุณแม่ของเยาวยอดน่ะเหรอคะ
ใช่ แต่เธอไม่ต้องกลัวไปหรอกนะ คุณนงเยาว์เขาไม่ใช่คนช่างโพธนา เขาไม่เอาเรื่องที่เธอทำกับลูกสาวเขาไปพูดหรอก
จะพูดอะไรก็พูดไปเถอะค่ะ เพราะว่าฟ้าไม่ได้ทำผิดซะหน่อย
ก็ดี งั้นไว้เสาร์หน้าเธอไปร่วมประชุมกับฉันละกัน
ค่ะ คุณทอง
คุณทองครับ ทำไมคุณต้องพาผมมางานแบบนี้ด้วยล่ะครับน่าเบื่อจะตายอ่ะ
อยู่บ้านเฉยๆก็บอกว่าเบื่อ พอลากมาด้วยก็บอกว่าเบื่อ ตกลงเธอจะเอายังไงแน่ฮะ และอย่าลืมเรียกฉันว่าคุณอาด้วยล่ะจำเอาไว้ว่าเธอคือหลานฉัน
มากระลองนะคะของหยานะคะ
อร่อยมากเลยค่ะคุณหยา
ขอบคุณค่ะ
เก่งนะคะเนี่ย
หยิบได้อีกนะคะหยิบได้เลยค่ะหยิบได้เลยค่ะ
ขอโทษด้วยนะคะคุณทองที่มาช้านี่ยังไม่เริ่มประชุมกันใช่ไหมคะ
ยังจ้ะ
เอ๊ะ คุณทองคะ นั่นใครเหรอคะ
สมาชิกใหม่น่ะ คุณแก้วกัลยาตันติวุฒิชัย
อ๋อเมียคุณปรเมศนี่เอง
เดี๋ยวอยากขอตัวแป๊บนึงนะคะ เชิญค่ะ นี่นะคะ สวัสดีค่ะคุณประกายทองดิฉันแก้วกัลยาตันติวุฒิชัยค่ะ เรียกยายหยาหรือหยาเฉยๆก็ได้นะคะ
นี่ลายบุญหลานชายฉัน แล้วนั่นก็ คุณเรยา
เรียกฉันว่าฟ้าก็ได้นะคะ
คนในมูลนิธิเนี่ยเขาบอกว่าคุณฟ้าเก่งค่ะยังไงเนี่ยหยาก็คงจะต้องให้คุณฟ้าช่วยสอนบ้างนะคะ นี่ค่ะมากะลอง อย่าทำเองเลยนะคะ ทานให้เต็มที่เลย จะได้ไม่ต้องไปแอบกินที่ไหน
สร้อยมุกเส้นเนี้ย คุณแม่ของคุณเล็กให้แก้วเอาไว้เป็นของขวัญนะคะ
แล้ว คุณคำแก้วเอามาให้ผมทำไมครับ
คุณให้ฉันเหรอคะ เนื่องในโอกาสอะไรคะ
เนื่องในโอกาสที่ ฉันกำลังจะไป
คุณกำลังจะไป คุณจะไปที่ไหนคะ
ฉันจะไปจากที่นี่ ไปกับเฮียทรงชัย
ถ้าเกิดว่า คุณไปแล้วแก้วจะอยู่กับใครล่ะคะ
เหลวไหลน่ะ มีคนอื่นอยู่ที่นี่อีกตั้งเยอะตั้งแยะ เธอจะต้องมีชีวิตอยู่ต่อไปนะคำแก้ว
เพราะว่า แก้วไม่จำเป็นต้องมีมันไว้เป็นเครื่องเตือนใจแล้วไงคะ ในฐานะที่คุณเล็กเป็นลูกของคุณโรส แก้วก็เลยอยากคืนมันให้กับคุณเล็ก ก่อนที่แก้วจะไปนะคะ
คุณคำแก้วจะไปไหนล่ะครับ
แก้วอยากกลับไปอยู่บ้านที่เชียงดาวนะคะ อยากจะไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่นั่น ถ้าแก้วยังอยู่ที่นี่ ชีวิตแก้วก็คงอยู่กับที่ไม่ไปไหนสักที
คุณพอจะจำเรื่องอะไรเกี่ยวกับคุณแม่ผมได้บ้าง โดยเฉพาะก่อนที่เขาจะหายตัวไปครับ คุณคำแก้วครับ ถ้าคุณจำอะไรได้ก็บอกผมมาเถอะนะครับ ไม่อย่างนั้น ผมเองก็คงคาราคาซังอยู่แบบนี้แล้วก็ เดินหน้าต่อไปไม่ได้สักที
คุณเล็กคะ คุณเล็กเป็นจิตแพทย์ คุณเล็กน่าจะรู้ดีกว่าแก้วนะคะ ว่าความทรงจำ มันมีไว้ให้เราระลึกถึงแล้วก็ทบทวน มากกว่าที่จะเหนี่ยวรั้งเราเอาไว้ แก้วว่า คุณเล็กหาทางสลัดมันออกเถอะนะคะ แล้วก็เลือกจดจำแต่ภาพที่งดงามของคุณโรส เหมือนกับสร้อยไข่มุกเส้นนี้
คุณเรยานะจ๊ะ เขาทำงานที่มูลนิธิเพื่อเด็กและสตรีจ้ะ
ดูแลลูกคนอื่น แต่ว่าลูกตัวเองไม่ดูแล
ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe YouTube ในช่อง 8 ด้วยนะครับผม ไปเลย ติ๊ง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 